อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครในชีวิต หากคุณทำเช่นนั้น คุณจะเป็นคนที่เศร้าที่สุดในโลก วันนี้แอมมีเรื่องของอีกาที่ไม่มีความสุขที่อยากเล่าให้ฟังมาฝากค่ะ แอมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ค่ะ มีอีกาตัวหนึ่งปัญหาของเขาคือเขาเป็นคนผิวดำ เขาเศร้าและไม่มีความสุขในชีวิตเพราะสีผิวของเขา ดังนั้นเขาจึงร้องไห้ ทันใดนั้นมีพระภิกษุเห็นอีการ้องไห้อยู่ พระภิกษุจึงถามอีกาว่าท่านร้องไห้ทำไม อีกาพูดว่าถ้าไม่ร้องไห้จะทำอย่างไรเล่า ไม่มีใครชอบสีดำ ไม่มีใครชอบฉันเลย ไม่มีใครที่อยากจะได้อีกาเป็นสัตว์เลี้ยง ไม่มีใครให้อาหารฉัน ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในถังขยะ อีกากล่าวว่าพระเจ้าสร้างฉันให้เป็นอีกา ฉันจึงเกลียดชีวิตของตัวเอง พระภิกษุถามว่าท่านอยากเป็นอะไร หากท่านได้รับโอกาสอีกครั้ง ฉันจะทำสิ่งนั้นให้กับท่าน ฉันจะเติมเต็มความปรารถนาของท่านเอง อีกาบอกว่าถ้าฉันมีโอกาสอีกครั้ง ฉันอยากจะเป็นหงส์ หงส์สีขาว สีขาวเป็นสีที่สวยงาม สีขาวเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ พระภิกษุบอกว่าโอเค ฉันจะทำให้ท่านเป็นหงส์ แต่ก่อนอื่น อยากให้ท่านไปพบกับหงส์สักครั้ง อีกาจึงไปพบหงส์และพูดกับหงส์ว่า ว้าว พี่ชาย พระเจ้าประทานสีอะไรให้คุณเนี่ย คุณดูดีมากเลย คุณต้องมีความสุขในชีวิตแน่ๆเลย ดูซิว่าคุณน่าทึ่งขนาดไหน คุณมีความสุขมากแค่ไหน หงส์บอกว่า ใครกันบอกคุณว่าฉันมีความสุข อีกาก็บอกว่า เอ้าไม่ใช่หรอ ไม่เลย หงส์กล่าวว่าสิ่งที่กวนใจฉันที่สุดจริงๆแล้วคือสีขาว สีขาวน่าขยะแขยง ไม่มีใครชอบสีขาว โดยทั่วไปแล้วสีขาวจะใช้บนโลงศพ อีกาเลยถาม เอาแล้วคุณไม่มีความสุขหรอ หงส์ตอบว่าไม่เลย ตอนนี้มีนกสองตนกลับมาหาพระภิกษุ แล้วหงส์ก็บอกว่าให้โอกาสฉันสักครั้งเถิด พระภิกษุถามว่าท่านอยากเป็นอะไร หงส์บอกว่าฉันอยากเป็นนกแก้ว นกแก้วมีสีที่สวยมาก มีสีเขียวผสมสีแดง คนชอบมีนกแก้วเป็นสัตว์เลี้ยง นกแก้วพูดได้ เลยทำให้ฉันอยากเป็นนกแก้ว พระภิกษุตอบว่าได้ แต่ก่อนหน้านั้น ให้ท่านไปหานกแก้วก่อนสักครั้งหนึ่ง วันนี้อีกาและหงส์ได้ไปที่ป่าและค้นหานกแก้ว แต่พวกเขาหานกแก้วไม่เจอ หลังจากค้นหาอยู่นาน พวกเขาก็พบนกแก้วอยู่ตัวหนึ่ง จึงพูดกับนกแก้วว่า ว้าว คุณช่างน่าทึ่งจริงๆ สีเขียวของคุณช่างสวยมากเลย ผู้คนยอมจ่ายเงินให้กับคุณ พวกเขาตั้งชื่อให้กับคุณ คุณมีความสุขมากแค่ไหนในชีวิต แล้วว่าชีวิตของคุณน่าทึ่งมากๆเลยนะ นกแก้วพูดว่าใครกัน บอกว่าฉันมีความสุข หงส์ก็เลยถามว่าเอาไม่ใช่หรอ นกแก้วตอบว่าไม่เลย แล้วอะไรเป็นสิ่งที่กวนใจคุณล่ะ สิ่งที่กวนใจฉันนั่นก็คือสีของฉันนี่แหละ สีเขียวมันเหมือนกับป่า ฉันบินไปบินมา ดูซิ ท่านใช้เวลาในการหาฉันตั้งนาน แต่ก็ไม่พบ เพราะว่าสีของฉันใช่ไหม บัดนี้นกทั้งสามตัวจึงกลับมาหาพระภิกษุ แล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระภิกษุได้โปรดให้โอกาสแก่ข้าเถิด พระภิกษุจึงถามว่า นกแก้วท่านอยากเป็นอะไร นกแก้วพูดว่า ข้าอยากเป็นนกยูง นกยูงเป็นนกที่น่าทึ่งมากๆเลย มีคนป้อนอาหารให้เขา เวลาที่เขาเต้น มีผู้คนถ่ายรูปให้กับเขา พระภิกษุจึงตอบว่าได้ แต่ก่อนอื่น ขอให้ท่านไปพบนกยูงสักครั้งได้ไหม ตอนนี้ทุกคนก็มาพบกับนกยูง แล้วทุกคนก็พูดว่า ว้าว นกยูง คุณช่างสวยจริงๆเลย เราคิดว่าชีวิตของคุณต้องเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากๆแน่ๆเลย พระเจ้าช่างประทานพรให้กับคุณ ดูซิ เวลาที่คุณเปิดขน ผู้คนจ้องมองคุณ พวกเขาถ่ายรูปคุณ ผู้คนรอให้คุณเปิดขน เพราะว่าพวกเขาชอบคุณ พวกเขาอยากเห็นคุณเต้น คุณมีความสุขมากแค่ไหน ชีวิตของคุณน่าทึ่งมากแค่ไหน นกยูงตอบว่า ใครกันบอกว่าฉันมีความสุข อ้าว คุณมีปัญหาด้วยหรอ อีกาถาม นกยูงตอบว่า มีมากมายเลย เอาปัญหาอะไรบ้างล่ะ นกแก้วและอีกาถาม นกยูงตอบว่า ฟังดีๆ คุณได้ยินเสียงอะไรไหม ทุกคนก็พยายามเงี่ยหูฟังแล้วก็ได้ยินได้ยิน เสียงอะไรหรอ นกยูงตอบว่า เป็นเสียงของนักล่า และฆ่านกยูง พวกเขาเอาขนของนกยูงทุกตัว ออกจากร่างกายทีละส่วน และเอาไปขายทั่วโลก ออกไปสู่ตลาด ผู้คนซื้อไปตกแต่งบ้าน นี่หรอชีวิตที่คุณต้องการ ทำไมคุณถึงอยากเป็นนกยูงล่ะ อีกากล่าวว่า คุณไม่มีความสุขหรอ นกยูงตอบว่าไม่เลย อีกากล่าวว่าแล้วสัตว์ที่มีความสุขในโลกคือใครกันล่ะ นกยูงกล่าวว่านั่นคือคุณ อีกา อีกาพูดว่าจะเป็นฉันได้ยังไง นกยูงกล่าวว่าคุณเคยได้ยินชื่อเบอร์เกอร์ไก่ไหม อีกาตอบว่าเคย แล้วคุณเคยได้ยินแซนด์วิชไก่ไหม เคย แล้วคุณเคยได้ยินเบอร์เกอร์อีกาหรือแซนด์วิชอีกาไหม อีกาตอบว่าไม่เคย คุณเคยเห็นใครขายเนื้ออีกาหรือว่าขนของอีกาบ้างไหม ไม่เคย คุณเคยมีอันตรายบ้างไหมอีกา ไม่เคย มีใครไล่ล่าคุณบ้างไหม ไม่มี ดังนั้นใครกันแน่ที่มีความสุขที่สุด ฉันหรือว่าคุณ ใครคือนกที่มีความสุขในโลก นั่นก็คือคุณไงอีกา เพราะไม่มีใครรู้ค่ะว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันไม่สำคัญเลยค่ะว่าคุณเป็นใคร คุณอยู่ที่ไหน คุณจะมีรูปร่างหน้าตายังไง ในตอนนี้คุณมีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่คุณเป็นนะตอนนี้ คุณคือคนที่พิเศษที่สุดแล้วค่ะ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่ดีกว่าคุณค่ะ พระเจ้าไม่สร้างใครเหมือนคุณ คุณเป็นคนพิเศษและคุณไม่เหมือนใคร ให้เชื่อแบบนี้นะคะ